นายทรงสิทธิ์ สุขพานิชผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ 3 กองพัฒนาแหล่งน้ำขนาดกลางกรมชลประทานมอบให้นายธนต้นประสงค์หัวหน้าฝ่ายก่อสร้างที่ 2 ให้ข้อมูลงานก่อสร้างประตูระบายน้ำวังจิกในแม่น้ำยมที่ในอดีตผู้รับเหมาทิ้งงานทำให้เสียเวลาไปเกือบ 2 ปี
สวัสดีครับ วันนี้ นายทรงสิทธิ์สุภานิชนะครับผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่3นะครับมอบหมายให้กับผมนายธนัทต้นประสงค์นะครับหัวหน้าฝ่ายก่อสร้างที่2นะครับมาประชุมชี้แจงแผนพันโครงการนะครับประตูระบายน้ำบ้านวังจิกนะครับอำเภอทับช้างจังหวัดพิจิตรภายใต้แผนป้องกันและแก้ไขสิ่งแวดล้อมนะครับ ปัจจุบันนะครับประตูระบายน้ำวังจิกนะครับได้เซ็นสัญญากับผู้รับจ้างรายใหม่นะครับคือบริษัท PN นะครับ Construction and Building นะครับ เริ่มนับอายุสัญญาวันที่ 7 มกราคม 2568 นะครับครบกำหนดอายุสัญญาวันที่ 1 เมษายน 2569 นะครับอายุสัญญาทั้งหมด 450 วันนะครับวงเงินค่าก่อสร้าง 197,500,000 บาทนะครับ ถ้าเกิดประตูระบายน้ำแล้วเสร็จนะครับจะสามารถเก็บกักน้ำด้านเหนือประตูระบายน้ำได้เนี่ย 6.1 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับซึ่งสามารถช่วยเหลือพื้นที่ได้รับประโยชน์ด้านเหนือน้ำนะครับประมาณ 37,000 ไร่นะครับ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อคนในพื้นที่และพื้นที่ด้านล่าง ทั้งหมดนี้คือความตั้งใจจริงของกรมชลประทานนะครับที่จะแก้ปัญหาน้ำท่วมและก็ภัยแล้งในจังหวัดพิจิตรส่วนของตำบล วังจิกและก็อำเภอโพธิ์ทับช้างนะครับ
โดยล่าสุดขณะนี้กรมชลประทานได้จัดหาผู้รับจ้างรายใหม่คือบริษัท PN Construction and Building จำกัดเป็นผู้รับจ้างระยะเวลา 450 วัน เริ่ม 7 มกราคม 2568 สิ้นสุด 1 เมษายน 2569 ค่าก่อสร้าง 197,500,000 บาท โดยบริษัท PN Construction and Building จำกัดซึ่งปัจจุบันการทำงานในภาพรวมของการก่อสร้างประตูระบายน้ำวังจิกมีความคืบหน้าไปแล้ว 41.34% จึงมั่นใจได้ว่าโครงการก่อสร้างประตูระบายน้ำวังจิกในแม่น้ำยมจะเสร็จตามสัญญาก่อสร้างได้อย่างแน่นอน ดังนั้นเมื่อประตูระบายน้ำวังจิกแห่งนี้สร้างแล้วเสร็จจะสามารถกักเก็บน้ำในแม่น้ำยมและลำน้ำสาขาได้ถึง 6.17 ล้านลูกบาศก์เมตร ทำให้พื้นที่เกษตรกรรมได้รับประโยชน์ประมาณ 37,397 ไร่ ครอบคลุมพื้นที่ตำบลบ้านนา อำเภอวชิรบารมี ตำบลรังนก ตำบลเนินปอ อำเภอสามงาม และตำบลวังจิก ตำบลไผ่รอบ ตำบลโพประทับช้าง จังหวัดพิจิตร ได้รับประโยชน์จากโครงการนี้ดังกล่าว